Shadowyfancy ขับ บันทึกลึกลับครับผม
ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น
ตอน Maikubi เสียงหัวเราะจากท้องทะเล ยามค่ำคืนที่มืดมิด ท้องฟ้าไร้แสงจันทร์ น้ำทะเลที่นิ่งสงบของเมืองมานาซึรุแผ่ความเย็นเยือก ราวกับกำลังปกปิดความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ ผู้คนที่อาศัยอยู่แถบชายฝั่งต่างรู้ดีว่า หากคืนไหนไร้ดวงจันทร์ นั่นคือสัญญาณว่าบางสิ่งกำลังลอยขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำ สิ่งนั้นคือ Maikubi ผีสามหัวที่มีตำนานเล่าขานมาช้านาน ย้อนกลับไปในสมัยโบราณ เมื่อช่วงปีคศหนึ่งสองสี่ศูนย์ เมืองมานาสึถือว่าเป็นเมืองท่าที่คึกคักเต็มไปด้วยการค้าขาย และการเดินเรือ ชาวบ้านต่างมารวมตัวกันที่ท่าเรือในช่วงเทศกาลสำคัญ การเฉลิมฉลองนั้นเต็มไปด้วยเสียงดนตรี การเต้นรำ และเครื่องดื่มให้ดื่มด่ำ ซามูไรสามคนชื่อ โคซันตะ มาตาชิเงะ และอาคุโกโร่ เดินทางมาร่วมงานในปีนั้นเช่นกัน พวกเขาเป็นนักรบฝีมือดีที่เป็นที่รู้จักในเรื่องความเก่งกล้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีชื่อเสียงเรื่องนิสัยหยาบกระด้างและใจร้อน เมื่อเครื่องดื่มสุรามากมายถูกกรอกเข้าปาก เสียงหัวเราะและการพูดคุยก็เริ่มแปรเปลี่ยน เป็นเสียงการทะเลาะโต้เถียง เนื่องด้วยพวกเขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้แล้ว และเมื่อสุราเข้าปาก ความโกรธที่เก็บซ่อนไว้ก็ปะทุขึ้นมา จนกลายเป็นการท้าประลองอวดเก่งถึงความสามารถของตน แม้ท้องฟ้าจะมืดมิด แต่การต่อสู้ครั้งนี้กลับสว่างขึ้น เพราะแสงสะท้อนจากดาบที่ถูกชักออกมา เสียงเหล็กกระทบกันดังก้องท่ามกลางความเงียบในยามดึก การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด และไร้การยั้งมือ ไม่มีใครคิดจะหยุดแม้กระทั่งเห็นเลือดพุ่งกระจาย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้ศีรษะของทั้งสามหลุดออกจากร่าง เลือดไหลทะลักลงพื้นจนเป็นลำธารสีแดง ศีรษะที่ถูกบั่นนั้นกลิ้งหลุดจากร่างแล้วไหลตกจากท่าเรือ ร่วงลงไปสู่ท้องทะเลสีดำสนิท ที่เงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรื่องไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน ทะเลที่เคยเงียบสงบกลับมีบางสิ่งเกิดขึ้น ศีรษะที่ควรจะจมหายลงไปกับน้ำ กลับลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ราวกับถูกดึงด้วยพลังลึกลับบางอย่าง ศีรษะทั้งสามหมุนวนเต้นรำรอบตัวเอง ในขณะที่มีเปลวไฟพุ่งออกจากปาก ใบหน้าที่บิดเบี้ยวเปลี่ยนไปด้วยความโกรธและแค้นเคือง ท่ามกลางความมืดมิด พวกมันเริ่มทะเลาะและพ่นไฟใส่กัน ราวกับยังคงสู้รบอยู่ในโลก หลังความตาย คลื่นทะเลก่อตัวเป็นลักษณะโค้งเหมือน โทโมเอะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สามโค้งที่เป็นเครื่องหมาย บ่งบอกถึงการหมุนวนและความวุ่นวาย ที่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ และก่อให้เกิดพายุคลื่นขนาดใหญ่ ตำนานเล่าว่า เมื่อใดก็ตามที่มีคนเห็นคลื่นลักษณะที่เป็นโทโมเอะเกิดขึ้นในทะเลบริเวณนี้ มักจะมีลางร้ายที่ตามมา ชาวประมงหลายคนที่ออกเรือไปในทะเล และได้เห็นคลื่นลักษณะนี้ เล่าถึงประสบการณ์ที่พบว่า เรือของพวกเขาถูกโหมซะจนแทบจะพลิกคว่ำ หลายคนเสียชีวิตจากการอับปางของเรือที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ นั่นเป็นเหตุผลที่ชาวบ้านเรียกพื้นที่นี้ว่า โทโมเอะงุฟูจิ หรือส่วนลึกของโทโมเอะ บางคนถึงกับเชื่อว่าความโชคร้ายที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เพราะคลื่นธรรมชาติ แต่เกิดจากอำนาจของวิญญาณอาฆาตที่ยังคงไม่สงบจากอดีต มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกัปตันเรือคนหนึ่งชื่อว่าเคนโซ ที่เคยออกเรือในคืนที่มืดมิดเช่นนี้ เพื่อไปสำรวจแหล่งประมงใหม่ๆ เขาได้เห็นเปลวไฟที่ลอยอยู่กลางทะเล ราวกับเป็นโคมไฟลอยน้ำ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ เขาก็ต้องพบกับสิ่งที่ไม่มีวันลืม ภาพศีรษะสามหัวที่เต้นรำกันอย่างบ้าคลั่ง เปลวไฟที่พ่นออกจากปากศีรษะทำให้ใบหน้าของพวกมันสว่างขึ้นในความมืด จนเขาเห็นชัดว่าดวงตาทั้งสามคู่กำลังจับจ้องมาที่เขา เคนโซเล่าว่า หลังจากที่เห็น Maikubi นั้น เขาไม่สามารถหนีออกมาได้ เพราะเรือของเขาถูกคลื่นพัดวนไปมา เหมือนถูกดึงให้เข้าใกล้พวกมัน เขาพยายามอ้อนวอนขอให้ปล่อยเขาไปและสวดภาวนา แต่เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกที่ตอบกลับมา เหมือนเป็นการเยาะเย้ยในความหวาดกลัวของเขา ในที่สุดคลื่นก็พัดเรือของเขาเข้าไปใกล้จนเกือบจะชนกับศีรษะเหล่านั้น แต่ทันใดนั้นเปลวไฟก็ลุกโชนขึ้น และทำให้เขาสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าเรือของเขาได้ลอยกลับมาถึงชายฝั่งแล้ว แต่นับจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาไม่กล้าออกเรือไปในท้องทะเลอีกเลย ผู้คนเชื่อว่า Maikubi คือวิญญาณอาฆาตที่ยังคงหลงเหลือความโกรธ และความอาฆาตจากการทะเลาะกันในยามที่ยังมีชีวิต พวกมันกลายเป็นอนเรียว วิญญาณที่ไม่สงบ วิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้น ความเจ็บปวด และไม่สามารถปลดปล่อยตนเองจากบ่วงนี้ได้ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ศตวรรษ ความโกรธที่ฝังลึกในหัวใจของพวกเขาก็ยังคงอยู่ การเต้นรำของ Maikubi บนผิวน้ำ จึงเหมือนการเต้นรำของความโกรธที่ไม่สิ้นสุด เปลวไฟที่พ่นออกจากปากของมันก็เหมือนเปลวเพลิงที่ไม่มอดไหม้ ความเกลียดชังที่ยังคงลุกโชนอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าผู้คนในเมืองนี้จะพยายามอธิบายปรากฏการณ์ที่พบเห็นด้วยหลักวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องราวของ Maikubi ก็ยังคงทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดหวั่น เมื่อต้องเดินเรือในคืนที่ท้องฟ้าปราศจากแสงจันทร์ เพราะสำหรับชาวบ้านแล้ว ทะเลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทะเล หากยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นของวิญญาณที่ยังไม่อาจสงบ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ความเครียดแค้นนั้นยังคงเต้นรำอยู่ใต้ผืนน้ำ และทุกคืนที่ Maikubi ปรากฏขึ้น ยังเป็นสัญญาณว่าความโกรธแค้นนั้นยังมีอยู่จริง และนี่คือเรื่องราวนิทานเกี่ยวกับ Maikubi ผีสามหัวที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป